สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เก่งมาก น้องฑีฆายุ คว้าเหรียญทอง1ใน 18 คนของประเทศ น่าภูมิใจแทนคุณแม่จริงๆค่ะ สำหรับน้องฑีฆายุ ลูกชายสุดที่รักของแอนนี่บรูคเราจะเห็นความสามารถความเก่งของน้องฑีฆายุอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดคุณแม่แอนนี่บรูคโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพลูกชายกับเหรียญทอง พร้อมข้อความระบุว่า ประกาศผลสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ เวที Future Leader Speech Contest เหรียญทอง1ใน 18 คนของประเทศระดับชั้นมัธยมต้น และได้รองอันดับ 3 ในการขึ้นเวทีสู้กับความตื่นเต้นก้าวข้ามออกมาจาก comfort zone หรือการพูดแต่หน้ากล้อง คือการพูดต่อหน้าสาธารณชน นั่นแหละ คือก้าวแรกของการเอาชนะใจตัวเองเรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดี และชื่นชมจำนวนมาก